เจ็บปวดใจสุดๆ หมออั้มตอบกลับคำเสนอของปิยบุตรที่อยากให้ธนาธรได้เป็นผู้นำชาติอีกครั้งเรื่องนี้มันทำให้เราแปลกใจและอยากรู้ว่าทำไมถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น คุณคิดไหมว่าการเสนอตัวบุคคล ที่มีประสบการณ์การเมืองน้อยหน่อย ให้นำประเทศมันเป็นความคิดที่กล้าหาญหรือว่ามันเสี่ยงเกินไป ลองมาดูรายละเอียดกันให้เข้าใจง่ายๆครับ เพราะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยกับวงการเมืองไทย การเมืองมันเหมือนกับการเล่นเกมใหญ่ ที่ต้องใช้ความชำนาญและความรับผิดชอบสูงสุด ไม่ใช่แค่เล่นสนุกๆหรือลองลองดู วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นายอิราวัต อารีกิจ หรือที่รู้จักในนาม หมออั้ม ผู้เคลื่อนไหวทางการเมือง ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวโดยแนบภาพคำพูดของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า ซึ่งนายปิยบุตรได้กล่าวในรายการโทรทัศน์ชื่อ ประชาธิปไตย 24 ว่า ผมอยากเห็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้เป็นผู้นำประเทศสักครั้งหนึ่งคือเราได้ลองทำทุกอย่างแล้วนะกับประเทศนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดโอกาส ให้ธนาธรนำประเทศดูสักครั้งหนึ่ง ในโพสต์นั้นหมออั้มได้เขียนข้อความสั้นๆแต่เจ็บแสบว่า อ๋อไม่ดีกว่าครับประเทศไทย ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ซึ่งถ้าจะอธิบายให้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ ในประเด็นนี้มันหมายถึงว่าการนำประเทศไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ใครๆก็ลองได้แต่ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์และความพร้อมจริงๆ ไม่ใช่แค่ความอยากลองหรือความหวังว่าจะดีขึ้นโดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป การเสนอให้ธนาธรกลับมาเป็นผู้นำมันสร้างความขัดแย้งมากแค่ไหน เพราะบางคนเห็นว่า เขามีวิสัยทัศน์ใหม่ๆ ที่ประเทศต้องการเหมือนกับการหมุนเวียนผู้นำเพื่อความสดใหม่ แต่ส่วนใหญ่เห็นว่าประสบการณ์ที่น้อยไปอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงใหญ่ เช่นการจัดการกับเศรษฐกิจ หรือความมั่นคงชาติที่ซับซ้อน มันเหมือนกับให้เด็กที่เพิ่งเริ่มเรียนขับขี่รถมาขับรถแข่งในสนามจริงคุณคิดว่ามันปลอดภัยไหม แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้ คุณเห็นด้วยกับหมออั้มที่บอกว่าประเทศไทย ไม่ใช่สนามเด็กเล่นหรือว่าคุณคิดว่าการลองเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ มันเป็นทางเลือกที่ดีในการเปลี่ยนแปลงประเทศ บางทีการมองว่าเด็กเล่นอาจเป็นการตีตราที่ไม่ยุติธรรม เพราะธนาธรอาจมีแนวคิดที่ล้ำสมัย ที่น่าสนใจกว่าผู้นำเดิมๆเลยทีเดียวลองคิดดูสิถ้าประเทศเราไม่เคยลองอะไรใหม่ๆ เลยมันจะพัฒนาไหม ท้ายสุดแล้วประเด็นนี้มันเปิดประตูให้เราได้พูดคุยกันมากขึ้น คุณเห็นด้วยกับการวิพากษ์ของหมออั้มหรือไม่ หรือว่าคุณคิดว่าปิยบุตรมีเหตุผลที่ดีกว่าที่คิด แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลยครับ เราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกัน เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้การเมืองไทยน่าสนใจและเต็มไปด้วยความหวัง